วันนี้ไปออะไรกันอยู่แถว
มันยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ตาค้างเลยนี่
เออตาค้างเลยค่ะ
ถ้าไม่มาดูโลกบ้างหรือว่าเบื้องหลังเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหอะไรเนี่ย แต่มีบางคนเขาบอกแบบนี้ตัวดีเลย
เอา
ใช่ไหม
มันก็ดีๆอยู่แล้วพี่เอ้ย
จะลงสวยอยู่แล้ว
คือนั่งบนนั้น
นั่งรอไปเลย
แล้วก็ถ้าผิดปั๊บตกน้ำ
ยัง
ยัง
ผิดก็เริ่มใหม่ผิดเริ่มใหม่ผิดเริ่มใหม่อ่านจนกระทั่งครบหมดปั๊บจับเวลาเก็บไว้ไม่บอก
ถ้าพี่ขึ้นไปนั่งบนนั้นนะ
นี่ซ้อม
ถามไม่เฉยถามไม่เฉยว่าถ้าเออถ้าพี่แบบอยากเล่นเกมไหมคือไปนั่งไหม
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาเหมือนจะประทุษร้ายมาเนี่ยนะเขาจะมาป้องกันพี่ก็อยากจะรู้ว่าถ้าพี่ไปเดินตามถนนจริงโดนเขาจะมาช่วยไหมเนี่ย
ไปไหม
นี่ก็อย่าไปเดินสเปซสปา
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่จริง
พี่ตาต้องเดินอย่างนี้เลย
เออ ไอ้บ้า
ทะลึ่งทะลึ่งเลยทะลึ่ง
ไม่ ไปไหนหรอกอยู่ที่นี่แหละทำจับคู่เลือกใครชอบใครนะมีผลต่อท่านเลยไปเลยเริ่มเลยจับไป
สักแป๊บหนึ่งมันหนีหมด
เข้าใจอะไรผิดไหมเขามา
ผมชอบผู้ชายหล่อแบบดั้งเดิม
เออเขามีไหวพริบดีครับผม ไหวพริบเยี่ยม
คนเดียว
ๆขอเปลี่ยนคู่ใหม่ฮะ
ว่าแล้ว
พี่หม่ำแกกำตดมาใส่หน้าผมแล้ว
ใช่ ใช่ตดพี่หม่ำเลยนะ ตดพี่หม่ำเลย
ฟังน้องเงินใครเล่นก่อน
ตักเลยก่อน
น้องตั๊กเล่นก่อนน้องตั๊กเลือกใครครับ
ตักเลือกเลยคนหนึ่ง
ใครสู้ใคร
เลือกพี่หนกอูดครับผม
เดินเลย
ชื่อพี่หม่ำ
ไปว่าพี่เขา
นั่งสินั่ง
ไอ้นี่มันไม่มีที่ยืนเหรอสักพักหนึ่งผมเดี๋ยวมันก็มีเซเซถอยหลังอ่ะ
น้องตั๊กพร้อม
พร้อมครับ
อ่ะน้องตั๊กก่อนน้อง
พร้อมเปิดเลยครับ
เปิดเลย
เอานะครับเวลาพร้อมไป
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด ผัดฟักฟาดเช้าฟักผัดฟาดเย็นชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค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 ่ำ
เอาไม่ไม่ได้เริ่มใหม่เลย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 ครับเริ่มใหม่เลยครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดผัดฟักฟาดเช้าฟักผัดฟาดเย็นชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำควายเขียวควบขวาควายขาวคว่ำขวาง
โอเค ยัง
ยังยัง
เอาละครับเจ้าหน้าที่จับเวลาไว้ยังไม่เปิดเผยพร้อมนะครับหม่ำคำเดียวกันเลยครับ พร้อม
มันเอาจนได้นะ
ใครครับ
คุณตั้งเลือกใคร
พี่ต๊อกสุปกรณ์ดี
มาพี่ต๊อกไปฝั่งนู้นเลยต๊อกเล่นก่อน
อ่ะเลย
คำกล้ำคำสะกดรอเรือลิงต้องชัดเลยนะครับ
ยากอะพี่
ต๊อกไป
คว้าขวานคว้างกวางขวาว ขวานขาวเข้ากวางขวา ควายขวา
ควายขวาไม่มีควายขาวเอาไปเลยขวา
ขวาน
ขวาขวาน
ขวาขวานขว้าง กวางขวาว
กลางขวาไม่มีเรียกกลางขวา
ขวานขว้างกวางขาว ควายขาวขวน
ขวนขวาย
ขวาย
เออ
ขวิด ควายเขียว
เออ
ควายเขียวคว่ำควายขาว
เร็วสุดท้ายแล้ว
ควายขาวคว่ำควายเขียว
ขาวแล้วพร้อมพี่ตั๊กน้องตั๊กไป
คว้าขวานขว้าง กวางขาว ขวานขาว เข้ากวางขวา ควายขาวขวนขวายขวิดควายเขียว ควายเขียว คว่ำควายขาว ควายขาวแอะแอะอะเพอละเพอ
อะไรไม่มี
ต้องรีบร้อน
เพื่อละเพไม่มีเริ่มใหม่เลยเร็ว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 ไม่มีไม่มีไม่มีขวาขวาน
ควายเขียวคว่ำควายขาว
ไม่ต้องรีบร้อน
ควายขาวคว่ำแบะแบะ
แม่แม่ไม่มีเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลยแม่แม่ไม่มี
ไม่มีแม่แม่
ขวาขวานเร็ว
ขวานขว้างกวางขาว ขวานขาวเข้ากวางขวา ควายขาวขวนขวายขวิดควายเขียว
เร็วเร็ว
ควายเขียวคว่ำควายขาว ควายขาวคว่ำควายเขียว
เฮ้ เอาละ
เช็คเวลาเป็นไงคะ คุณตั๊กหนึ่งนาทีสามวินาที
คุณตั๊ก
คุณตั๊กหนึ่งนาทีเจ็ดวินาที
โอ้โห ขนาดน้องตั๊กนี่วนไม่รู้กี่ทีเหมือนกันนะ
เต็มปีเชียว
เอ้าเป็นไรใครก่อน
พี่โหน่ง
ได้
พี่โหน่งเลือกใคร
ตักมา
มา
มาเปิดมา มองไปครับ
หมึกหกเลอะมุ้งหมึกเลอะหมึกหมดหมูหมึกกุ้งหุงอุ่น ตุนต้มนิ่ง ระนอง ระยองยะลา ยะลา ระยอง ระนอง
โอเค คุณตั๊กพร้อม ไป
หมึกหกเลอะมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมด หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุนต้มนิ่ง
โอ้ไม่มี เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่เลย ห้ามมีแขวะ
หมึกหกเลอะมุ้ง มุ้งเลอะ
สาธุขอมึงแพ้นะ
หมึกหกเลอะมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมด หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุนต้ม นิ่ง ระนอง ระยอง ยะลา ยะลา ระยอง ระนอง
เอา
คุณโหน่งสามสิบห้าวินาที
คุณตั๊กเท่าไหร่
คุณตั๊กสามสิบแปดวินาที โคไปแขวกแขวกนะ
อิมนะเลือกใครเลือกใคร
พี่ตั๊บ
อ่ะพี่ต๊อกเริ่มก่อนพร้อม ไป
ยักษ์เล็กยกไหล่ยักษ์ใหญ่ ไหล่ยก ยักษ์ใหญ่ ยกลำไยเล็ก
เอาลำไย
ยักษ์เล็กยกลำไยใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กลัก
ลักไปเลย
ยักษ์เล็กยกไหล่ ยักษ์ใหญ่ ยกลำไยเล็ก ยักษ์เล็กยกลำไยใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เอาละโอ้ยพร้อมไป
ยักษ์เล็กยกไหล่ยักษ์ใหญ่ไหล่ยก
เออ
ยักษ์ใหญ่ยกลำไยเล็กอ้าเอ้ยไม่ไม่
ไปเร็ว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 
ยักษ์เล็กยกไหล่ยักษ์ใหญ่ไหล่ยก ยักษ์ใหญ่ ยกลำไยเล็ก ยักษ์เล็ก ยกลำไยใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กแล้วยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
คุณอิมยี่สิบสี่วินาทีคุณต๊อกหนึ่งนาทีสองวินาที
วนอยู่กับเรื่องยักษ์